เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของทางสโมสรไลออนพิจิตรนะคะเมืองคุณธรรม จัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการและสโมสรไลออนสากลภาครวม สามร้อยสิบ ประเทศไทยเพื่อสนองพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ของเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปโดยจัดให้มีการแข่งขัน สาม ระดับนะคะคือระดับจังหวัดระดับภาคแข่งขันและระดับประเทศแข่งขันในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
สำหรับการแข่งขันระดับจังหวัดนะคะ ก็ได้กำหนดให้โรงเรียนค่ะ ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันได้โรงเรียนละหนึ่งทีมจำนวน สาม คนต่อ หนึ่ง ระดับชั้นค่ะ โดยสามารถส่งได้ทั้งสองระดับชั้น นั่นก็คือชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ การแข่งขันก็จะใช้เนื้อหาในหนังสือสารานุกรมไทย ระดับประถมศึกษาตอนปลายค่ะ เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด กับ สามสิบสาม และฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่ หก สิบเอ็ด ยี่สิบ รวมทั้งหมด ห้า เล่มค่ะ ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ใช้เนื้อหาในหนังสือสารานุกรมไทย เล่มที่ สิบสาม สี่สิบ สี่สิบสาม และฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่ สอง หก สิบสาม รวมทั้งหมด หก เล่มค่ะ การแข่งขันนะคะ จะเป็นการแข่งขันแบบตอบคำถามสำหรับระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายจำนวน แปดสิบ ข้อ และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อย ข้อค่ะ โรงเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของแต่ละระดับนะคะ จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเพื่อไปแข่งขันในระดับภาคต่อไปค่ะ